บางทีมันก็ไม่มีคำตอบสังคม
เมื่อวานนี้สี่ร้อยกว่าค่ะ
อ่าเนี่ย ไม่งั้นเขาจะทำเมกันไม่แตกต่างกับช่วงก่อนก่อนเปิด ใช่ไหมก่อนเปิดก็สี่ร้อยกว่า ถ้า
เลาเลี้ยงลูกน้องเลา เลาก็เลยว่าเลี้ยงอยู่นี่แหน่เป็นหยัง
เดี๋ยวยังเว้านำกัน เออ
เราจะเร่งคืนพื้นที่ผิวการจราจรนะครับ เป็นการชั่วคราวก่อนเพื่อรองรับ ในเทศกาลนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับในแทบจะทุกจุดเลยเราเป็น ข้อสั่งการของทางจังหวัดว่าภายในวันที่ สิบสอง เมษายนนั้น พื้นผิวการจราจรจะต้องได้รับการ คืน ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ต้องมีจุดระมัดระวังมีไฟนะครับมีแผงกั้นเพื่อให้คนใช้รถใช้ถนนได้เห็นชัดเจนนะครับมีการปรับปรุงซ่อมไฟหรือซ่อมสร้าง ไฟแสงสว่างในผิวจราจรต่างๆก็ในช่วงนั้นเราก็จะจะเร่งรัดแล้วก็มีการเปิดให้เต็มที่มีการ กำจัด สิ่งที่อาจจะเป็นทำให้ บดบังทัศนวิสัยไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้นะครับใบหญ้าที่อาจจะลุกล้ำเข้ามาในเส้นทางนะครับ อย่างไรก็ตามต่างๆเหล่านี้นั้นเป็นเพียงแค่ภายนอกครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผู้ใช้รถใช้ถนนจะต้อง มีวินัยด้านการจราจรให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังงดการใช้ความเร็วสูงนะครับ